สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา test เครื่องชงเครื่องบดนะครับ ลูกค้าบอกว่าให้ test เต็มระบบเลยนะครับ ก่อนจะส่งไปลาวนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันครับว่าสองตัวนี้แกะออกมาแล้วหน้าตาเป็นแบบไหนฮะ
ครับผม โอเคครับก็ เริ่มต้นจากการเช็คระบบเครื่องก่อนนะครับนะก็เดี๋ยวเรารันระบบให้เครื่อง ใช้งานได้ปกติก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวลูกค้าเครื่องถึงมือลูกค้าทำตามคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก็แกะออกมาก่อนเลยนะครับ เช็คสภาพให้เรียบร้อยนะว่ามีร่องรอย อะไรบ้างนะครับที่เป็น defect อะไรอย่างนี้นะครับแต่ก็เดี๋ยวผมจะเช็คให้เบื้องต้น อยู่ในคลิปวิดีโอก็สามารถดูได้นะครับ เราแกะออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็คือจะมีตัวเครื่องนะครับพร้อมกับอุปกรณ์บางส่วนนะครับก็จะมีพวกน้ำดี แล้วก็น้ำทิ้งนะครับ โอเคครับก็ อุปกรณ์ที่แถมไปให้นะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานกันนะครับเดี๋ยวเครื่องเนี่ยจะเซตให้เป็นแบบระบบดูดจุ่มถัง ไปเลยนะครับแล้วก็ลูกค้าสามารถ พอไปถึงก็ใช้แบบดูดจุ่มถังได้เลยนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวจะใช้เป็นระบบแบบดูดจุ่มถังไปเลยนะครับนะนี่เมื่อกี้จะเห็นในคลิปนะครับก็คือน้องเขาทำการสวิตช์นะครับนี่ตำแหน่งให้เป็นแบบ tap water นะครับก็คือดูดจุ่มถังนะครับถ้าลูกค้าต้องการใช้แบบแทงก็แค่สวิตช์กลับไปเป็น water tank นะครับผมนะโอเค อันนี้สมมุติว่าเครื่องถึงมือลูกค้านะครับนี่ก็เอาสายมาเสียบใส่ตามคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ขั้นตอนการเสียบก็คือให้ลึกนะครับสุดๆเลยนะครับแล้วก็แน่นด้วยนะครับผมมิฉะนั้นอากาศจะเข้านะครับผมเดี๋ยวตอนดูดน้ำเนี่ยจะรู้เลยครับว่าเสียบแน่นหรือไม่แน่นนะครับถ้าดูดแล้วมีเสียงอากาศเข้าอันนี้คือเสียบไม่แน่นนะครับแต่ถ้าเกิดดูดแล้วปกติน้ำดูดรันปกติก็แปลว่าสำเร็จนะครับ ส่วนเรื่องความพร้อมนะครับที่จะต้องเตรียมนะครับก็คือเรื่องไฟกับเรื่องน้ำนะครับไฟก็ ตัวนี้กินไฟอยู่ที่ 2,700 วัตต์นะครับผมนะรวมเครื่องบดก็ประมาณสัก 3,000 วัตต์ต้นๆนะนี้นะครับฉะนั้นก็พยายามเดินแยกไฟให้ดีนะครับถ้าใช้เป็นปลั๊กพ่วงก็เป็นปลั๊กที่มันเป็นปลั๊กเชิงอุตสาหกรรมนิดนึงนะครับที่จะรองรับกำลังไฟได้ 3,500 วัตต์เป็นต้นไปนะครับ อันนี้ต่อให้เราใช้เป็นระบบดูดจุ่มถังก็ต้องเติมน้ำในแทงเพื่อตัดระบบเซ็นเซอร์นะครับผมแต่น้ำที่เราใช้อาจจะไม่ได้ใช้จากแทงในเครื่องนะครับใช้จากถังด้านล่างนี้นะครับ โอเคเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะเปิดเครื่องกันครับ นี่ปึ๊บแล้วก็เปิดเครื่องครับ จะได้ยินเสียงปั๊มดูดน้ำเข้าเครื่องนะครับเล็กน้อยนะครับตามคลิปวิดีโอเลยนี้ แล้วก็ เดี๋ยวใช้เวลาประมาณสัก1 นาทีครับน้ำก็จะเต็มหม้อแล้ว ช่วงระหว่างที่น้ำดูดเข้าหม้อนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแกะเครื่องบดนะครับ Z2000 NEO นะครับ นี่ก็ลังที่ได้ไปทั้งเครื่องชงเครื่องบดจะเป็นลังมาตรฐานนะครับที่ใช้สำหรับการขนส่งนะครับผม ในกรณีที่ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ไกลๆแล้วก็พยายามเก็บพวกลังพวกนี้ไว้นะครับนะจะได้ มีปัญหาจัดส่งเครื่องซ่อมได้สะดวกสบายนะครับ โอเคเรียบร้อยครับก็เดี๋ยวจะเอาเครื่องบดยกขึ้นมาเซตกันนะครับ โอเคครับพร้อมก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเคครับเสียงปั๊มเงียบแล้วครับก็เปิดปิดใหม่อีกรอบหนึ่งที่เป็นการ recheck นะครับ อันนี้ก็คือขั้นตอนการเปิดเครื่องใหม่นะถ้าเราเปิดเครื่องตอนเช้าก็ไม่ต้องทำถึงขนาดนี้ก็ได้นะครับ แต่การฝัดน้ำไล่ยาวประมาณสัก 5-10 วินาทีอันนี้ต้องทำทุกเช้านะครับ ตอนเปิดเครื่องใช้งานนะครับไหนก็ฝัดประมาณนี้นะครับ ยิ่งถ้าเกิดสมมุติว่าเรา เนี่ยขั้นตอนการเปิดเครื่องเนี่ยครับ ดูดน้ำจุ่มถัง ปั๊มดูดน้ำเต็มหม้อฝัดน้ำไล่ยาวให้มันโฟลว์ที่หัวตามคลิปนะครับก็ถือว่า สมบูรณ์แล้วครับเครื่อง รออย่างเดียวเลยก็คือเรื่องของอุณหภูมิที่จะร้อนพร้อมใช้งานนะครับ ตำแหน่งที่สำคัญเลยนะครับก็คือตำแหน่งนี้นะครับถ้าหยุดกระพริบก็แปลว่าตัวเครื่องพร้อมใช้งานทั้งระบบนะครับผม ก็ เดี๋ยวรอเครื่องพร้อมใช้งานทั้งระบบก็จะมาเซต เรื่องของปุ่มต่างๆให้อีกทีหนึ่งนะครับ พร้อมแล้วครับก็คือเครื่องร้อนพร้อมใช้งานแล้วนะครับผมเดี๋ยวก็จะมาเช็คเครื่องพร้อมกับ setup ในเรื่องของปุ่มต่างๆไปให้เลยในตัวนะครับเริ่มต้นก่อนนะครับเดี๋ยวเราเซตในเรื่องของปุ่มต่างๆนะครับปุ่ม1ปุ่ม2ปุ่ม3นะครับผมเดี๋ยวลองกดเช็คก่อน ลองฝัดน้ำดูก่อนครับ โอเคปุ่ม1ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็ปุ่มพวกนี้จะเป็นปุ่มที่สามารถตั้งเวลาหรือก็คือตั้ง timer ได้นะครับสามารถตั้งได้ทั้งหมด3ปุ่มนะครับผมเดี๋ยวผมจะตั้งให้เป็น guideline ไปก่อนนะครับก็คือปุ่ม1 25 วิ ปุ่ม2 35 วิแล้วก็ปุ่ม3จะตั้งให้เป็นปุ่ม manual นะครับผม มาดูวิธีการตั้งกันครับ เดี๋ยวผมตั้งปุ่ม1นะเป็นตัวอย่างให้นะครับผม เดี๋ยวจะใช้ด้ามเพื่อวัดแรงต้านของเข็มไปด้วยในตัวนะครับ กดปุ่มที่เราต้องการจะตั้งแช่ค้างเอาไว้ครับ ห้ามปล่อยนิ้วนะครับนี่แล้วปุ่มมันก็จะกระพริบอย่างนี้ ได้เวลาที่เราต้องการเราก็ ปล่อยมือครับปล่อยนิ้วได้เลยนะครับออกจากปุ่มได้เลย นี่ ยกตัวอย่างเช่น อันนี้ผมจะตั้งอยู่ที่ 25 วินาทีนะครับ ตอนเราสกัดช็อตก็ช่วงเวลาประมาณนี้ครับ25 35 40 วิก็แล้วแต่สูตรไปนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ ก็ถือว่าตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตั้งอุณหภูมิ steam นะครับ กดบวกแช่ค้าง นี่ เดี๋ยวผมจะเซตค่าที่ผมชอบใช้กันอยู่นะครับ ก็คือประมาณสัก 55 องศานะครับ ไอ้55 องศานี้คืออุณหภูมิมันจะมี delay นิดหนึ่งนะครับ ก็ตกอยู่ประมาณสัก 57 ถึง 60 นะครับ ก็ลองชิมดูก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ลบแช่ค้าง อันนี้จะเป็นช่วงพักของ blooming นะครับ นี่ blooming ช่วง pre-infusion มันจะมีช่วงพัก อันนี้ก็ตั้งช่วงพักได้นะครับ ก็ปกติทั่วไปก็ตั้งประมาณพัก 2 นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ตัวเครื่องก็เดี๋ยวขอเช็คโดยรวมนิดนึงนะครับ ก็คือสกัดปุ่ม 1 25 วิพร้อมกับ flush steam นมนะครับ เช็คอุณหภูมินะครับ เดี๋ยวเช็คอันนี้คือตั้ง 25 วินะครับ ปุ่มก็จะสกัด 25 วิ ส่วน steam นมเนี่ยถ้าได้ 55 องศามันก็จะตัดนะครับ นี่ สามารถสกัดพร้อม steam ได้นะครับ อันนี้คือจำลองไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะมา ทำกับกาแฟอีกทีหนึ่งนะครับทำช็อตให้ดูอีกทีหนึ่งครับ นี่ใกล้ได้แล้วครับ 25 วิปุ๊บช็อตตัด 55 องศา นี่ steam นมหยุดนะครับ นี่ก็คือเครื่องใช้งานได้ปกติเต็มระบบนะครับ น้ำร้อนสักนิดนึงครับ เช็คหน่อย คลิกซ้ายเปิด คลิกซ้ายปิดนะครับ ระบบน้ำร้อนนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ส่วนเรื่องเข็มนะครับ เข็มตัวนี้จะเป็นเข็มวัดแรงต้านนะครับ จะขึ้นมากหรือขึ้นน้อยขึ้นอยู่กับการอัดแพ็คของผงกาแฟนะครับ ฉะนั้นก็อาจจะเป็นปัจจัยที่ ส่งผลต่อเข็มได้ในเรื่องของการบดการใส่การกดนะครับ สุดท้ายแล้วครับให้แนะนำให้ดูในเรื่องของการไหลของช็อต กับระยะเวลาของการสกัดนะครับ เป็นอะไรที่ต้องทำนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ส่วนเข็มเนี่ยอาจจะไม่ต้องไปโฟกัสในเรื่องของการขึ้นของเข็มขนาดนั้นนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างหลากหลายปัจจัยนะครับผม โอเคครับ ก็ทีมงานกำลัง เช็คระบบนะครับ ปุ่มต่างๆของเครื่องบดให้อยู่นะครับ ก็เดี๋ยว จะสอนวิธีการใช้งาน ตอนปรับเบอร์ก็จะสอนการเข้าฟังก์ชันต่างๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวน้องเขาจะทำเช็คระยะ Zero Touch Point นะครับ ส่วนใหญ่เครื่องบดตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณเบอร์1นะครับ แล้วก็คลายออกมาสำหรับเบอร์เอสเปรสโซ่นะครับ พอไปถึงมือลูกค้าเนี่ยก็ run เฟืองบดกาแฟได้เลยนะครับนะ ไม่จำเป็นต้องมาทำระยะ Touch Zero ละ อย่างเงี้ย เขา เริ่มต้นประมาณเบอร์4นะครับ ตำแหน่งเบอร์จะอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็น้องเขาก็จะจับเนื้อครับ ถ้าได้เนื้อที่ใกล้เคียงนะครับก็จะสกัด test shot นะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ได้ก็ต้องรู้นะว่าจะต้องทำอย่างไรนะครับ เมื่อกี้บดกาแฟออกมานะครับ18 กรัมนะครับแล้วก็มา
เบอร์ 4
test เนื้อนะครับตำแหน่งที่ใช้เริ่มต้นก็คือเบอร์4เรามาดูผลลัพธ์กันนะครับ
4.9 วิ
ในกรณีที่ช็อตไหลช้า แปลว่าเนื้อละเอียดนะเราก็ปรับให้หยาบขึ้นนะครับ ในกรณีที่ช็อตไหลเร็วก็แปลว่าเนื้อมันอาจจะหยาบ เราก็ปรับให้ละเอียดขึ้นนะครับฉะนั้นต้องรู้วิธีการปรับนะครับนะอันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการ เริ่มต้นสำหรับการเปิดร้านนะครับ เรื่องของการปรับเบอร์ calibrate เบอร์นะครับผม เกณฑ์ง่ายๆนะครับบางทีเราไม่รู้ว่าช็อตนี้มันไหลช้าหรือไหลเร็วนะครับก็ให้มาดูจากปริมาณน้ำที่ออกมาให้มันสัมพันธ์กับระยะเวลานะครับ อย่างเช่นผมกดปุ่ม2เนี่ย35วิเนี่ย ปริมาณน้ำที่ออกมาเนี่ยจะต้องได้ประมาณสักออนครึ่งถึง2ออน แต่ณตอนนี้ก็คือช็อตแทบจะไม่ไหลนะครับก็แปลว่าเนื้อค่อนข้างละเอียดเกินไปนะครับสังเกตง่ายๆนะครับนี่แรงดันเข็มก็จะขึ้นเยอะ ระยะเวลา35แล้วน้ำยังไม่ได้เลยนะครับหยดติ๋งๆเลยนะครับแรงดันเครื่องไม่ชนะการอัดแพ็คของกาแฟที่แน่นเกินนะครับต้องมาแก้กันนะครับมาดูวิธีการแก้กัน โอเคช็อตไม่ไหลนะครับเรามาปรับให้เนื้อหยาบขึ้นนะครับผมเดี๋ยวขอกั้นลิ้นเพื่อให้เห็นตำแหน่งเบอร์ง่ายๆ ปรับไปทางเลขเยอะขึ้นนะครับ นี่ก็หมุนไปทาง cross นะครับตามลูกศรนะแต่เราจำง่ายๆเลยก็คือให้เลขเยอะขึ้นตอนนี้อยู่ที่ประมาณเบอร์5นะครับหลังจากปรับให้เรารันกาแฟทิ้งหน่อยนะครับ ประมาณครึ่งโดสนะครับ แล้วเราค่อยบดเนื้อเนี้ย test สกัดอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเคแล้วเราก็ มาโดสกาแฟใส่ cup dose นะครับเพื่อที่จะไปสกัดนะครับผม ขั้นตอนนี้เดี๋ยวผมจะยังใช้ manual ในการบดก่อนนะครับ จนกว่าเราจะได้เนื้อที่เราต้องการนะครับเราถึงจะมาปรับเวลาในการบดนะครับผม ก็จะใช้กาแฟอยู่ประมาณสัก17 ถึง 18 กรัมนะครับสำหรับตะกร้าที่แถมไปให้นะครับผม โอเคแล้วเราก็มาแถมให้แพ็คตัวให้แน่นนะครับ จริงๆปัจจัยของการทำกาแฟมันจะมีอยู่3ปัจจัยนะครับก็คือ เนื้อบดที่เรากำลังหาอยู่นะครับแล้วก็ปริมาณกรัมที่แม้ว่าทุกครั้งที่ผมจะสกัดที่ผมชั่งกรัมทุกครั้งเลยนะครับเพื่อให้ค่ามันเป็นมาตรฐานนะครับสุดท้ายก็คือ แรงกดนะครับนะฉะนั้น3ปัจจัยนี้จะส่งผลต่อการไหลของช็อตเอสเปรสโซ่แน่นอนนะครับ นี่ครับจากเมื่อกี้ที่ไม่ไหลนะ ตอนนี้ก็คือไหลออกมา ดีแล้วครับนี่ดูจากคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ช็อตไหลต่อเนื่องนะครับ นี่ระยะเวลาเรากำหนดที่ตัวเครื่องก็คือ35วินาทีนะครับฉะนั้นเครื่องนี้ช็อตจะตัดอยู่ที่35วินะครับผม เรียบร้อยครับเราได้ช็อตเอสเปรสโซ่แล้วปริมาณก็ถือว่าได้นะครับถ้าผมดูจาก ในคลิปเนี่ย นี่56กรัมนะครับก็ถูกต้องเลยครับที่ผมต้องการก็คืออยู่ประมาณสัก50ถึง60กรัมนะครับก็ใช้สำหรับสูตรเมนูกาแฟเย็นนะครับ หลังจากที่เราได้เนื้อแล้วครับเราก็มาปรับเวลานะครับซึ่งถ้าดูจากหน้าจอเนี่ย 4.9 เนี่ยน่าจะเยอะเกินไปนะครับเพราะว่าที่สังเกตเห็นเมื่อกี้เนี่ยมันจะอยู่ประมาณสักไม่เกิน4วินาทีนะครับนะงั้นเดี๋ยวเรามาลองมาตั้งดูนะครับวิธีการตั้งก็คือกดเข้าไปนะครับปุ่มฟันเฟืองนะครับแล้วก็มาตั้งเวลานะครับ นี่ก็จะมีลบ เป็น1วิกับเสี้ยววิด้านหลังนะครับ นี่น้องเขาก็จะกะประมาณสัก 3.7 วินาทีนะครับ แล้วเราก็ลองบดกันดูนะว่า 3.7 เนี่ยได้อยู่ประมาณสัก 17 ถึง 18 กรัมหรือเปล่านะครับ ครับโดสลองแล้วก็กด ด้านหน้าได้เลย โอเคแล้วก็มาชั่งกรัมครับ โอเค ได้ที่เราต้องการนะครับ ส่วนในกรณีที่เราขาดถ้าสมมติว่าโดสออกมาแล้วมันขาดนะครับเราก็สามารถกดแมนนวลเพิ่มได้นะครับหรือถ้ามันเกินก็สามารถใช้ช้อนตักออกได้นะครับผมอันนี้เดี๋ยวผม จะเอาช็อตนี้มา สกัดอีกรอบนึงนะครับแล้วก็ test ระบบ steam ไปในตัวนะครับ ก็เดี๋ยวแยกเป็น2ช็อตแล้วกันนะครับในกรณีที่เป็นกาแฟเข้มเนี้ยก็อาจจะใช้สูตรนี้ก็ได้นะครับก็คือเมนูกาแฟร้อนเนี่ยอาจจะใช้เป็นแบบ single shot นะครับก็คือลักษณะตามคลิปได้เลยนะครับ ก็คือเราต้องแยกช็อตนะเราใช้ช็อตเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นพวกกาแฟคั่วกลางเนี่ยก็รวมเป็นช็อต double ristretto ได้ครับพวกช็อตสั้นได้นะครับ มา ช็อตก็สกัดไปนะครับหยุดที่35วินาทีนะครับแล้วก็ steam นม นี่ตั้งองศาประมาณนี้นะ เฉียงเฉียงให้นม spin นะครับนะ เครื่องเป็น auto timer ฉะนั้นเดี๋ยวได้เวลาปุ๊บช็อตก็จะหยุดส่วน steam นมก็เป็น auto แบบอุณหภูมินะได้อุณหภูมิที่ต้องการมันก็จะตัดนะครับ สวยงามเลยครับช็อตนี่ได้แล้วครับ steam นมโอ้เสร็จพร้อมๆกันเลย ใช้เสร็จแล้วก็ผ้าเช็ดให้เรียบร้อยนะครับท่อ steam จะได้ไม่มีคราบนมติดนะครับ นี่ก็ใช้แค่ช็อตเดียวพอนะครับ ก็เทลงไปในแก้วได้เลยครับ คุณภาพนมนะก็คือเนียนเป็นไมโครโฟมนะครับ ก็สามารถที่จะมา ทำฝึก เทลาเต้อาร์ตได้นะครับผม สวยงามครับ นี่ครับเย็นก็ดึงช็อตยาวๆนะครับ ส่วนเมนูร้อนก็อาจจะใช้สัก single shot ก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับ แต่จริงๆช็อตมันมีหลายแบบนะครับก็ขึ้นอยู่กับเมล็ดนะ ก็เอาแบบวิธีการทำแบบง่ายๆไปก่อนนะครับ
เอา
สุดท้ายครับก็คือการเก็บล้างทำความสะอาดนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะทำความสะอาดให้ก่อนจัดส่งนะครับผมแต่ก็สำหรับลูกค้าก็สามารถทำได้นะตอนเก็บร้านก็ ไม่ยากครับมาที่เครื่องบดก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวจะจริงๆก็กั้นลิ้นใช่ไหมแล้วเราก็บดกาแฟสกัดก็ได้หรือจะใช้ช้อนตักออกก็ได้นะครับแต่อันนี้เดี๋ยวผมจะรันเฟืองให้นะครับก็คือบดทิ้งออกมาให้หมดเลยนะครับ เพื่อจะเลือกให้เฟืองมันเข้าที่ตอนนี้เฟืองมันยังไม่ค่อยเข้าที่นะครับ ช่วงแรกๆของการใช้งานก็อาจจะได้มีการปรับเบอร์บ่อยหน่อยนะ พอเรา run-in กาแฟเข้าไปสักพักหนึ่งนะครับ 2-3 โลนะครับเฟืองก็จะมีความคมที่เข้าที่นะครับ ก็จะบดออกมาแล้วไม่ต้องปรับบ่อยนะครับนะอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติของเครื่องบดตัวใหม่ๆอยู่แล้วนะครับ โอเคมาคราวนี้มาดูอุปกรณ์ที่แถมไปให้อย่างหนึ่งนะครับก็คือตัว ตบไล่ผงกาแฟที่คงค้างนะครับหน้าที่ของมันก็คือเอาไว้สำหรับตบไล่ผงที่มันคงค้างอยู่ในระบบเครื่องนะครับแถวแถวพวก decamber ตัวกั้นกาแฟ ไม่ให้กาแฟมันฟุ้งนะครับฉะนั้นเราก็อาจจะมา ตบได้นะครับตำแหน่งนี้เป็นน็อตล็อกโถนะฉะนั้นถ้าเราอยากจะใส่ตัวตบเนี่ยเราก็ต้องหมุนออกมาก่อนนะครับไม่งั้นมันจะติดนะ โอเค แล้วเราก็เสียบเข้าไปครับ หลังจากนั้นก็กดปุ่มเพื่อให้เฟืองมันหมุนนะครับ พร้อมกับใช้ ตัวปั๊มนะครับนี่ ผงกาแฟก็จะออกมานะครับ ใช้สำหรับตบไล่ผงกาแฟนะครับ แบบฉาบฉวย ทางศูนย์เขาก็แถมไปให้นะครับในกรณีที่ลูกค้าไม่สะดวกมีพวกเครื่องดูดฝุ่นนะครับ แต่จริงๆแล้วนะสิ่งที่ดีที่สุดนะครับไม่ใช่การตบนะครับก็คือการใช้เครื่องดูดฝุ่นดูดนะครับเพราะสังเกตเห็นไหมครับพอเราตบเนี่ยผงมันจะฟุ้งแล้วบางทีมันอาจจะฟุ้งเข้าไปในระบบนะครับทำให้ผงกาแฟคงค้างอยู่ในเครื่องนะครับ แต่ถ้าเราดูดเนี่ยมันก็จะไม่มีนะครับเนี่ยดูดเลย เนี่ยมันก็จะสะอาดกว่าครับแล้วก็ผงกาแฟก็จะไม่ ติดภายในตัวมอเตอร์ด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นการดูดไม่ใช่การตบนะครับนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นวิธีที่ดีกว่านะถ้าใครมีเครื่องดูดฝุ่นก็แนะนำนะครับทำแบบนี้เลย ส่วนตัวเครื่องก็ ง่ายๆครับล้างท่อ steam นะครับเตรียมน้ำเปล่านะครับ
เพิ่มอุณหภูมิก่อนนะ
มาต้มให้ร้อนนะครับนะอยากให้ต้มร้อนๆหน่อยก็สามารถเพิ่มอุณหภูมิขึ้นไปได้นะเพื่อให้อุณหภูมิมันทำให้นมมันละลายนะครับ ก็แล้วก็ใช้น้ำเปล่าจุ่มเข้าไปครับ ให้ คราบนมละลายนะครับ พอน้ำมันร้อนนะครับท่อ steam ก็จะ สะอาดนะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็อย่าลืมปรับอุณหภูมิที่เราใช้งานกลับมาเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็เข้าไปฟังก์ชันแล้วก็ปรับได้เลยนะครับ โอเค แล้วก็เรื่องของการแกะล้างหัวกรุ๊ปนะครับ ตรง shower skin นะครับใช้ไขควงสี่แฉกนะครับ หมุนออกมาเพื่อ เช็ดทำความสะอาดได้เลยนะครับ อันนี้ก็ทำได้อยู่เป็นประจำนะ ข้อควรระวังก็คือเนี่ยตัวหัวน็อตเนี่ยที่มันใช้ไขควงนะครับ ต้องให้มันแบบพอดีกันนะครับ แล้วก็ขันเข้าขันออกก็เอาแน่นพอตึงพอนะครับ นี่ครับมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยก็ใส่กลับเข้าไปนะครับ น็อตเนี่ยเป็นอะไรที่ฟุ่มเฟือยนะบางทีมันทำหล่นหายก็ได้ก็สามารถเอาไปเทียบกับร้านขายน็อตทั่วไปได้นะครับผม บางทีเราทำหล่นหายหรือ ล้างแล้วก็อาจจะลืมเก็บอะไรอย่างเงี้ยหาไม่เจอนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ วิธีการล้างทำความสะอาดทำอยู่เป็นประจำนะครับ ตามคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเครื่องผม รอให้หายร้อนแล้วก็จะถ่ายน้ำออกจากเครื่องก่อนจัดส่งให้อีกทีหนึ่งนะครับผม